ัิาขนครับค่ครับบ่ครับกครับยรบิงครับาครับ่่ยครับาครับบคครับก นี่เท่าไหร่วันที่สี่ใช่ไหมวันที่สี่ค่ะวันพครับจุลายค่ะีอะไรมี้วยโคตรลบจุลัยพครับจุลายเบามิถุนาก็กีา้ามใช่ไหค่ะสองสามค่ะ เดี๋ยวยิงกัน่นถ่ายวู้บูเปนก่อนใช่ไหมคะใช่ค่ะเดี๋ยวกันีรอ่ของให้ตัวแทนโน้นนี่แจกให้ทั้งหมดเลยครับ

That is a lot of clay.